ต่อมน้ำเหลืองสำคัญกับผู้ป่วยมะเร็งอย่างไร และเห็ดทางการแพทย์ทำไมถึงมีประโยชน์กับผู้ป่วยมะเร็งนะครับผม วันนี้อยากจะมาเล่าถึงความสำคัญของต่อมน้ำเหลืองเนาะก่อนที่ผมจะพูดถึงความสำเร็จในงานวิจัยของทางเราที่ร่วมงานวิจัยกับทางมหาวิทยาลัยแม่โจ้นะครับผม ต่อมน้ำเหลืองเนี่ยมีอยู่ประมาณเจ็ดร้อยกว่าต่อมทั่วร่างกายนะครับ เปรียบเสมือนกับป้อมปราการด่านแรกและป้อมปราการด่านสุดท้ายของผู้ป่วยมะเร็งนะครับผมคอยกำจัดสิ่งแปลกปลอมรวมถึงเซลล์มะเร็งนะครับผมโดยเฉพาะผู้ป่วยมะเร็งเนี่ยต่อมน้ำเหลืองถือเป็นป้อมปราการด่านสุดท้ายเลยนะครับที่คอยดักจับนะครับการเจริญเติบโตการลุกลามของเซลล์มะเร็งทั่วร่างกายนะครับผมเพราะอะไรครับเพราะว่าเซลล์มะเร็งเนี่ยสามารถลุกลามเจริญเติบโตจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งได้เนี่ยผ่านทางกระแสเลือดและผ่านทางท่อน้ำเหลืองเท่านั้นนะครับผม ซึ่งในงานวิจัยที่เราได้ร่วมงานวิจัยกับทางมหาวิทยาลัยแม่โจ้นะครับผมเราได้ใช้ตัวอย่างสองตัวอย่างนะครับเพื่อที่จะเปรียบเทียบกันนะครับผมก็คือหนึ่งเลยเราใช้สารโพลีแซคคาไรด์ของเห็ดไมตาเกะเข้มข้นมากถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเปรียบเทียบกับตัวสูตรที่เราปรุงโดยผ่านอย.แล้วเนี่ยไปทดสอบฤทธิ์ทางชีวภาพกับเซลล์มะเร็งต่อมน้ำเหลืองนะครับผลลัพธ์ของมันก็คือว่าตัวสูตรที่เราร่วมกันคิดค้นกับทางมหาวิทยาลัยแม่โจ้นั้นสามารถลดโปรตีนซึ่งเป็นเกราะหุ้มเซลล์มะเร็งเนี่ยและช่วยเพิ่มเอนไซม์เพื่อกระตุ้นการทำลายตัวเองของเซลล์มะเร็งได้นะครับดังนั้นเราจะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะครับว่าตัวสูตรที่เราคิดค้นร่วมกับทางมหาวิทยาลัยแม่โจ้เนี่ยสามารถลดโปรตีนนะครับผมแล้วก็ยังสามารถเพิ่มจำนวนการตายคาเปสทรีให้กับตัวเซลล์มะเร็งได้ดีกว่าการใช้เห็ดไมตาเกะเพียงอย่างเดียวนะครับผม อย่างไรก็ตามผลการทดลองนี้เนี่ยยังอยู่ในระดับของเซลล์นะครับซึ่งเราเนี่ยทดสอบฤทธิ์ทางชีวภาพกับเซลล์มะเร็งต่อมน้ำเหลืองนะครับแต่ก็ถือเป็นข่าวดีของชาวมะเร็งทุกๆท่านเลยนะครับผมที่จะได้มีทางเลือกเพิ่มมากขึ้นนะครับอย่างที่ผมพูดเอาไว้เสมอนะครับว่าทางเลือกเท่ากับความหวังความหวังเท่ากับทางรอดนะครับผมสำหรับผู้ป่วยท่านใดนะครับที่สนใจนะครับจะศึกษาข้อมูลเข้าไปศึกษาข้อมูลได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท cancera thailand ดอท คอม นะครับหรือถ้าสนใจในผลิตภัณฑ์นะครับก็สามารถแวะเข้าไปเยี่ยมชมได้นะครับที่ Lazada Shopee แล้วก็ Facebook นะครับผมทุกช่องทางนะครับจะมีผู้เชี่ยวชาญคอยให้คำแนะนำกับผู้ป่วยนะครับผมขอบคุณครับ